เทคนิคดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้ภาพลื่นไหลผ่านแอป Monomax ถ้าทีวีของเราเนี่ยเป็น Smart ที วี หรือว่า Google ที วี รุ่นใหม่ๆหน่อยสัก สี่ถึงห้า ปีล่าสุดเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาครับ ภาพเนียนกริบเลย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าลงมาหน่อยให้ make sure สอง สิ่งนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือให้อัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวทีวีเนี่ยให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด รวมถึงตัวแอปพลิเคชัน Monomax เองด้วยนะครับ ให้กดอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเช่นกัน การเคลียร์ cache ในแอปผ่านเมนู Setting เนี่ยก็ช่วย refresh ให้ทำงานได้เร็วขึ้นนะระดับหนึ่งด้วยนะ หรือถ้าเราเจอปัญหาเข้าแอปได้ แต่ไม่มีโหมดกีฬาที่เป็นรูปลูกฟุตบอลแบบนี้ ให้ลองลบแอปและติดตั้งใหม่ดูอีกที แอปจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้อัตโนมัติครับ แต่หากยังดูไม่ได้อีกให้ซื้อกล่อง Android Box หรือว่ากล่อง Apple ที วี มาต่อเสริมนะ สัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านก็สำคัญเช่นกัน ต้องครอบคลุม หรือหากเอาเสถียรจริงๆเนี่ย ก็ต่อสายแลนเข้าหลังเครื่องโดยตรงได้เลยครับ อัปเดตหน่อยว่านอกจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ครับ แล้วก็คาราบาวครับแล้วเนี่ย เรายังสามารถดูศึกแชมเปี้ยนชิพ ลีกวัน ลีกทู แล้วก็ไทยลีกได้ทั้งหมดด้วย แถมล่าสุดนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยก็ถูกเติมเข้ามาให้อีกหนึ่งกลุ่ม ส่วนรายการระดับนานาชาติเนี่ยเขาก็เพิ่งได้ลิขสิทธิ์นะครับในการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปหรือว่า UEFA European Qualifier ด้วย ไม่ว่าจะแฟนหงส์แฟนผี ลุ้นแชมป์หรือหนีตกชั้น ก็เชียร์ได้ในราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีครับ กดสมัครนะครับได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย